เช้านี้โชคดีมากเลย ตื่นเช้าขึ้นมา มาเจอมาเจอสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกขณะนี้ก็คือช้างนะคะกำลังจะขึ้นรถ รถบรรทุกสิบล้อไม่รู้ว่ามาจากจังหวัดไหนนะคะ ช้างใหญ่รับโชค บรรยากาศเหมือนอยู่บนหลังเขาเหมือนอยู่บนภูเขาเลยหมอกลงจัดมากเลยเพราะว่าเมื่อสองสามวันที่แล้วมามีฝนตกนะคะ คิดว่าน่าจะไม่ได้เอาช้างขึ้นนะคะ เพราะว่าหรือยังไง เพราะว่าจักรยานเยอะเลยอยู่บนรถเรามาลุ้นด้วยกันว่าช้างจะเดิน หรือว่าช้างจะขึ้นรถ เรามาลุ้นลุ้นด้วยกันนะคะ ว่าช้างจะขึ้นรถหรือว่าช้างจะเดิน อยู่ริมถนนนะคะ รถก็จะวิ่งพลุกพล่าน อยู่ติดถนนใหญ่ด้านหลังเสาไฟดูเหมือนเป็นภูเขาเลยทุกคน แต่เป็นต้นไม้นะคะ เป็นต้นมะขามใหญ่ แต่ว่าบรรยากาศดีมากเลย หมอกลงเยอะเลย เห็นลงเฟซหลายหลายเฟซเลย ก็จะถ่ายรูปลงบรรยากาศของเช้าวันนี้ ตั้งแต่เกิดมาก็เพิ่งจะเจอบรรยากาศแบบนี้นะคะ เหมือนเป็นบรรยากาศที่เราอยู่หลังเขาขึ้นจริงๆเลยทุกคน สรุปว่าขึ้นนะ ช้างขึ้นรถ มองเห็นกันชัดไหมคะ ช้างขึ้นรถ ช้างขึ้นรถ ว้าย ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้ว อ๋อ เคยเห็นแต่ในคลิป เห็นในวิดีโอ วันนี้มาเจอของจริงแล้ว ถือว่าวันนี้โชคดีมากๆเลยทุกคน เช้าวันนี้รับโชคนะคะ ได้เจอช้าง ช้าง อ่า เป็นช้างที่ใหญ่ที่สุดในโลกณขณะนี้เป็นสิริมงคลให้กับตัวเองแล้วนะคะทุกคน